คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะ ใครได้หวยฮานอยสามตัวบ้างคะคอมเมนต์บอกต้อมด้วยนะคะใครได้นะคะเราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะเพื่อนๆออกศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะต้อมขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูก ทุกท่านเลยนะคะที่ได้สามตัวนะคะเรามาดูผลฮานอยวันนี้เลยนะคะเพื่อนๆผลฮานอยวันที่แปดนะคะ ต้องให้เป็นเฉพาะกิจด้วยนะคะเพื่อนๆเฉพาะกิจ พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆเรามาดู ผล พิเศษกันก่อนนะคะ วันนี้เลขเจ็ดมาแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆเลขเจ็ดเนาะ เข้าเกือบทุกหน่วยเลยนะคะเจ็ดนะคะ เรามาดูพิเศษกันเลยนะคะออกศูนย์เจ็ดสองนะคะเพื่อนๆแล้วก็ หกศูนย์นะคะ ต้องให้เด่นที่เลขหกกับเลขห้านะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งหกก็คือ เข้าหกศูนย์นะคะแล้วเลขที่ต้องเจาะก็คือหกศูนย์ตรงๆนะคะเพื่อนๆ หกศูนย์ตรงๆ ส่วนเจ็ดสองเราไม่เข้านะคะ มาดูฮานอยปกติเลยนะคะฮานอยปกติออก แปดห้าเก้านะคะ แล้วก็เลขเบิ้ลค่ะแปดแปดเนาะ วันที่แปดต้องไม่ได้เจาะเลขเบิ้ลเลยนะคะเพื่อนๆมาแปดแปดเลยนะคะ ห้าเก้า ห้าเก้าเพื่อนๆคะท่านไหนที่ รูดเลขห้านะคะเด่นเลขหกกับเลขห้านะคะรูดเลขห้าก็เข้าอยู่แล้วนะคะส่วนตัวที่ต้องเจาะให้เราก็ได้ห้าเก้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ ห้าเก้าตรงๆค่ะ แปดแปดเราไม่เข้านะคะมาดู วี ไอ พี กันต่อค่ะอันนี้นะคะที่เราแตกสามตัวเนาะศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ สี่เจ็ดค่ะ ศูนย์เจ็ดในตารางฮานอยสูตรหนึ่งเราไม่เข้านะคะเจ็ดสี่ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆเรามาดูนอยเฉพาะกิจกันเลยนะคะออกส มหนึ่งเก้า นะคะ แล้วก็เจ็ดหกค่ะเพื่อนๆคะ เลขเจ็ดค่ะมาพิเศษนะคะ มา V ทั้งสองทั้งบนทั้งล่างนะคะ วี ไอ พี เนาะแล้วก็เฉพาะกิจก็มานะคะคือเจ็ดหกนะคะเพื่อนๆอันนี้เรา ไม่เข้าทั้งบนและล่างนะคะเพื่อนๆคะเลขในตารางฮานอยมีทั้งเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้านะคะแต่ต้องไม่ได้เจาะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าให้เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆคะเราไปตามกันต่อนะคะสำหรับฮานอย สูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่เก้าเดือนมีนาคมปีหกสี่นะคะเพื่อนๆเลขในตารางนะคะมีเลขศูนย์เลขสามเลขห้า เจ็ด สี่ เลขหนึ่งแล้วก็เลขแปดนะคะเลขเด่นต้องจะวางไว้ตรงกลางตารางเหมือนเดิม ทุกครั้งนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ ดูต้อมตลอดนะคะก็จะทราบเนาะเด่นก็คือเลขเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดกับสี่นะคะ เลขเจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะคะ เลขสี่มีสี่ศูนย์ค่ะ สี่หนึ่ง สี่แปดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆตัวกันคือเลขห้านะคะ กันเลขห้า มีห้าศูนย์ค่ะ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆท่านไหน ชอบเลขเดียวกับต้อมเตรียมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะต้อมชอบสามศูนย์นะคะเพื่อนๆสามศูนย์ ห้าแปด เจ็ดแปดแล้วก็แปดหนึ่งนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ชอบเลขที่ต้องเจาะให้นะคะสามารถนำเลขในตารางฮานอยสูตรหนึ่งไปจับชุดเลขสองตัวและเลขชุดสามตัวที่เพื่อนๆชอบได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ นำเลขเด่นไปเล่นได้เลยนะคะไปวิ่งรูดได้เลยนะคะ วิ่งเลขเจ็ดรูดเลขสี่เน้นๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะซื้อหวยอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ต้อมไม่สนับสนุนให้เพื่อนๆทุกคนของต้อม คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะต้อมขอให้เพื่อนๆของต้อมทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ เราจะได้โชคดีถูกหวยตลอดนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย